นกแก้ว ชาแนลนะคะ วันนี้จะพามาดูผลไม้อีกอย่างหนึ่งค่ะ นั่นก็คือละไมนะคะ ทุกคนเป็นผลไม้ที่ปีหนึ่งมีอยู่ครั้งเดียวนะคะ ทุกคนก็คือนี่ค่ะละไมค่ะละไม พวงเขาจะสวยมากเลยค่ะ อันนี้มาจากพังงานะคะ ทุกคนละไมค่ะ อันนี้คือละไม ไอตะกร้านี้ตะกร้าเท่าไหร่คะ
8 โล
8 โลโล18 โล
8ครับลังละ18 โล
อันนี้ลังนี้เท่าไหร่คะ
150 บาท
อันนี้ลังละ150นะคะ ทุกคนนี่
โลละ13 บาทจ้า
อันนี้คือโลละ13 บาทนะคะ ทุกคนละไมค่ะ ตัวนี้คือละไม นี่ค่ะสวยมากเลย สวยจริง ๆ เลยนะคะ ใครจะซื้อใครจะเอาไปขายหรือว่าใครจะเอาไปกินนะคะ ทุกคน ละไมค่ะ หวาน นกแก้วชิมไปแล้วค่ะ นี่ หวานมากเลยค่ะ เป็นลังๆมาเลยนะคะ ทุกคน อันนี้คือลังละไมนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ นี่ อันนี้คือเขาขายยกถุงนะคะ อันนี้ถุงนี้เท่าไหร่คะ น้องคะ
100ป่ะ
อันนี้ถุงนี้60 บาทนะคะ อันนี้นี่ค่ะ นี่ทุกคนถุงนี้60 บาทนะคะโอ้เยอะมาก นี่ อันนี้100อันนี้ก็60 บาทนะคะ ทุกคน อันนี้คือเป็นถุงแล้วค่ะ นี่ ที่ร้านนี้ไม่ใช่มีเฉพาะละไมอย่างเดียวนะคะ ทุกคน แถมมีลองกองมาอีกนะคะ ไปดูกันค่ะ นี่ อันนี้คือลองกองนะคะ ลองกองก็มีค่ะที่ร้านนี้ ก็คือร้านเจ๊หนานะคะ ตลาดอายาลาค่ะศูนย์ เดี๋ยวก่อนเบอร์โทรเดี๋ยวน้องแก้วจะบอกทีหลังนะคะ นี่เลยค่ะละไมค่ะละไม โอ้ ไม่มีแต่เพาะ ละไมหรือลองกองอย่างเดียวนะคะ ที่นี่มีเงาะมีลองกอง มีมังคุดมีสับปะรดภูแลขายด้วยค่ะ ใครจะมาซื้อมาได้เลยนะคะ ร้านเจ๊หนาค่ะ ทุกคน เบอร์โทรก็ 0847231635 นะคะ หรืออีกเบอร์นะคะ 0984914383 นะคะ ทุกคนติดต่อสอบถามราคาล่วงหน้าได้จ้า หรือว่าจะโทรสั่งอะไรได้นะคะ แต่วันนี้นกแก้วมาสนใจที่ละไมค่ะทุกคน นี่ นกแก้วชอบมากเลย นี่เป็นผลไม้ที่อร่อย นี่ค่ะละไมละไมละไม แหล่งที่ปลูกเขาก็จะมาจาก อันนี้มาจากตรัง ที่เขาบอกว่ามาจากตรัง นี่เลยจ้า นี่ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้โห น่ากิน นกแก้วยังอยากเลย นี่ ดูดิค่ะทุกคน สวยค่ะ นี่ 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 สวยมาก เป็นลังลังมาอย่างนี้เลยนะคะทุกคน นี่ นี่ นี่ค่ะ เป็นลัง เป็นลังมาเลย นี่คือลังละไมนะคะ นี่ นี่คือลังละไมทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ลังละไม นี่ นี่ละไมค่ะ ละไม นี่เลยค่ะ อันนี้ก็คือละไมนะคะ ทุกคน นี่สวยเองค่ะ สวยงามมาก นี่ สวยไหมคะ สวยจ้า คลิปนี้นกแก้วก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้นกแก้ว ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ